เจ คาเฟ่ คืออะไร ธุรกิจ เจ คาเฟ่ เป็นการสร้างรายได้การเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม ให้กับประเทศ จากพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยของคนไทย ด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมท้องถิ่นไทย ประกอบด้วย 3 ส่วน 1. สินค้าได้แก่ร้านอาหารอาหารมังสวิรัติอาหารเจ เครื่องปรุงรสที่ไม่มีส่วนประกอบของผงชูรส หรือสารปรุงรสวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเครื่องมือทำอาหารพืชผักผลไม้ที่ปลอดภัยสูตรอาหาร หรือวิธีการทำอาหาร และเครื่องดื่มผลไม้ 2. บริการได้แก่ระบบซอฟต์แวร์ โปรแกรมจองกินที่อาหารเจ อาหารมังสวิรัติและเครื่องดื่ม 3. แฟรนไชส์ได้แก่แบบที่ 1 ร้านค้า ซื้อสินค้าที่ MN ผลิตขึ้นไปขายด้วยกระบวนการวิธีการของร้านค้าเอง โดยให้เป็นสมาชิกใช้ระบบซอฟต์แวร์โปรแกรมจองที่กินอาหารเจ อาหารมังสวิรัติและเครื่องดื่มฟรี ให้สิทธิใช้เครื่องหมายการค้า MN ร้านค้าดำเนินกิจการได้เองอย่างอิสระ แบบที่ 2 ร้านค้า ซื้อสินค้าที่ MN ผลิตขึ้นนำไปขายด้วยกระบวนการวิธีการของ MN ให้เป็นสมาชิกใช้ระบบซอฟต์แวร์โปรแกรมจองที่กินอาหารเจ อาหารมังสวิรัติและเครื่องดื่มฟรี ให้สิทธิใช้เครื่องหมายการค้า MN ร้านค้าดำเนินกิจการตามรูปแบบ MN กำหนดให้ แบบที่ 3 ร้านค้า ซื้อสินค้าที่ MN ผลิตขึ้นนำไปขายบางอย่างด้วยกระบวนการวิธีการของร้านค้าเอง หรือด้วยกระบวนการวิธีการของ MN ให้เป็นสมาชิกใช้ระบบซอฟต์แวร์โปรแกรมจองที่กินอาหารเจ อาหารมังสวิรัติและเครื่องดื่มฟรี ใช้สิทธิเครื่องหมายการค้าร่วมกันได้ระหว่าง MN และเครื่องหมายการค้า ร้านค้าดำเนินกิจการได้เองอย่างอิสระ หรือจะทำตามรูปแบบ MN กำหนดให้ประเภทสินค้า 1 ร้านอาหารฟู้ดทรัค 2 อาหารมังสวิรัติ 3 อาหารเจ 4 เครื่องปรุงรสที่ไม่มีส่วนประกอบของผงชูรส หรือสารปรุงรส 5 วัตถุดิบสำหรับทำอาหาร 6 เครื่องมือทำอาหาร 7 พืชผักผลไม้ที่ปลอดภัย 8 สูตรอาหาร หรือกระบวนวิธีการทำอาหาร 9 เครื่องดื่มผลไม้ ประเภทบริการระบบจองที่กินอาหารเจอาหารมังสวิรัติ และเครื่องดื่มแบบออนไลน์ คือบริการระบบซอฟต์แวร์ โปรแกรมแอปพลิเคชัน จองที่กินได้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นเครื่องมือแบบออนไลน์ เพื่อจองสถานที่จองอาหารเจอาหารมังสวิรัติและเครื่องดื่ม ตามที่ลูกค้าต้องการผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ด้วยอุปกรณ์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต มีระบบการทำงานประกอบ 3 ส่วน 1 ส่วนของผู้ดูแลระบบเป็นส่วนที่ทำงานทำหน้าที่ ดูแลจัดการ ระบบได้ทั้งหมด 2 โปรแกรมส่วนของร้านค้า เป็นส่วนที่ทำงานทำหน้าที่ของร้านเพื่อใช้ จัดการรับการจอง หรือไม่รับจอง รวมถึงการรับชำระเงินมาจากลูกค้า 3 แอปพลิเคชัน ส่วนของลูกค้าหรือสมาชิกที่ต้องการจองที่กินเป็นส่วนที่ทำงานทำหน้าที่ของลูกค้า หรือสมาชิกเพื่อใช้จัดการค้นหาร้านค้าทำการจองที่กินรวมถึงการชำระเงิน พร้อมส่งหลักฐานการชำระเงินไปให้ร้านค้าให้คู่มือการใช้งาน และสอบถามเงื่อนไขได้ที่บริษัท MN Srisuwan จำกัดได้ทุกช่องทาง